สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ข่าววันนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องสั้นๆของฝีดาษลิงค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นหัวข้อใหญ่นะคะ เรื่องของราคาน้ำมันกับประเด็นร้อนของรัฐสภานะคะ ที่รัฐมนตรีคลังเจเน็ตเยเลนเนี่ย เขาโดนฝั่ง จี โอ พี จี้ถามค่ะ แล้วก็จบที่นโยบายของสิ่งแวดล้อมของโจไบเดนนะคะ ที่เตรียมโดนโจมตีจากฝั่ง จี โอ พี เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะบริษัท BlackRock ที่เป็นบริษัทบริหารการจัดการลงทุนรายใหญ่ของโลกค่ะ ข่าวแรกนะคะ ทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือว่า ซี ดี ซี นะคะ ได้ประกาศเตือนภัยระดับสองของการระบาดของโรคฝีดาษลิงนะคะ โดยบอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยระมัดระวังตัวแล้วก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทั่วโลกมี หนึ่งพันสิบเก้า รายแล้วนะคะ ใน ยี่สิบเก้า ประเทศ อังกฤษนะคะ มี สามร้อยสอง ราย สเปนมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย โปรตุเกสนะคะ มี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ แล้วก็แคนาดามี แปดสิบ ราย สหรัฐอเมริกาเรานะคะ มี สามสิบห้า รายค่ะ ก็กระจายไปตามรัฐนะคะ ซึ่งก็จะมีนิวยอร์กนะคะ ที่มากที่สุดมี แปด ราย แคลิฟอร์เนียรองลงมา เจ็ด รายนะคะ แล้วก็ฟลอริดา สี่ รายค่ะ โคโลราโดมี สาม รายนะคะ ที่เหลือเนี่ยมี หนึ่ง กับ สอง รายกระจายกันไปนะคะ ในรัฐของ แอริโซนา District of Columbia นะคะ จอร์เจีย ฮาวาย ต่อที่ อิลลินอยส์นะคะ แมสซาชูเซตส์ เพนซิลเวเนีย เท็กซัส ยูทาห์ เวอร์จิเนีย และวอชิงตัน ดีซี ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดอัปเดตวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วเขาก็ยังบอกว่าถ้าหากว่าในอนาคตนะคะ มีการเตือนในระดับ สาม นะคะ ถือว่าระดับ สาม เนี่ยเป็นระดับที่สูงที่สุด นั่นหมายความว่าควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปไหนมาไหนโดยไม่จำเป็นค่ะ แต่ว่าณวันนี้นะคะ อยู่ที่ระดับ สอง เท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นข่าวอัปเดตเรื่องของโรคฝีดาษลิงกับการเดินทางนะคะ คราวนี้เราไปต่อเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยราคาน้ำมันที่ปั๊มอาจจะไปถึง ห้า เหรียญสำหรับตอนนี้นะคะ ชาวอเมริกันเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วค่ะ ซึ่งก็ก่อนหน้านี้อยู่ที่ สาม เหรียญเศษๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยของทั่วประเทศนะคะทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ สี่ เหรียญเก้าสิบสอง เซนต์นะคะ ต่อแกลลอน อันนี้ตามข้อมูลของ American Automobile Association ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี สิบ รัฐนะคะที่มากไปกว่า ห้า เหรียญแล้วนะคะ แล้วก็ยังบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีรัฐมิชิแกน อินเดียนาวอชิงตัน ดีซี ก็อยู่เหนือ ห้า เหรียญเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในนิวเจอร์ซีย์ เพนซิลเวเนีย แล้วก็แมสซาชูเซตส์นะคะ เขาบอกอยู่ใกล้ๆเลข ห้า เหรียญนะคะ ไม่กี่เพนนีเท่านั้น แล้วก็มีจอร์เจียเท่านั้นนะคะ ที่เป็นรัฐเดียวที่มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่า ห้า เหรียญ ก็อยู่ที่ สี่ เหรียญสามสิบ เซนต์ต่อแกลลอนค่ะ นักวิเคราะห์เขากล่าวว่าไม่เกิน สิบ วันนะคะ ค่าเฉลี่ยของประเทศสหรัฐเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปมากกว่า ห้า เหรียญแน่นอนสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ รายงานไว้ว่าราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยได้พุ่งสูงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยสิ่งที่สำคัญนะคะมาจากทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยขึ้นราคาขายน้ำมันในตลาดเอเชีย ซึ่งจะเป็นของเดือนกรกฎาคมนะคะอยู่ที่หกเหรียญห้าสิบเซนต์หรือว่าเพิ่มขึ้นมาสองเหรียญกับสิบเซนต์นะคะสูงกว่านักวิเคราะห์เขาคาดการไว้เนี่ยว่าจะเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์เท่านั้นค่ะทั้งนี้นะคะยังคงปรับขึ้นราคาน้ำมันดิบทุกชนิดในตลาดตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปแล้วก็เมดิเตอร์เรเนียนนะคะแต่ว่าคงราคาจำหน่ายในสหรัฐเราเป็นเดือนที่สองค่ะรวมถึงก็ยังมีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีพายุลูกใหญ่นะคะพัดถล่มชายฝั่งเม็กซิโกซึ่งเป็นที่ตั้งของการผลิตน้ำมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วก็มีกำลังการกลั่นเนี่ยมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศค่ะ มันก็จะอาจจะมีผลทำให้อุปทานในเรื่องของน้ำมันเนี่ยหยุดชะงักไปเช่นเดียวกันนะคะก็คือส่งผลให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นค่ะคราวนี้เรามาต่อเรื่องของรัฐมนตรีคลังเจเน็ต เยเลนนะคะวันนี้เธอมีแถลงการต่อคณะกรรมาธิการด้านการเงินของวุฒิสภา กับคณะกรรมาธิการพิจารณาวิธีการจัดหารายได้ของสภาผู้แทนค่ะซึ่งเธอก็โดนซักถามหลายประเด็นนะคะเรียกว่าโดนจี้ถามจากฝั่งริพับลิกันนะคะอย่างเช่นสมาชิกวุฒิสภาจอห์นทูนจากเซาท์ดาโกตานะคะถามเธอว่าทำไมเธอถึงคาดการไว้เมื่อปีที่แล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงแค่ชั่วคราวเท่านั้นรวมถึงตอนนี้นะคะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งเขามองว่ามันอาจจะเกิดมาจากค่าใช้จ่ายของแผน American Rescue Plan หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของพรรคเดโมแครตที่ผ่านไปเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งเยเลนเนี่ยเขาก็ตอบว่ามันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายนะคะในเรื่องของโรคโควิดกลายพันธุ์จะมาในหลายรูปแบบหรือว่าเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นต้นเหตุของเงินเฟ้อระยะยาวแต่เธอก็ยอมรับความผิดพลาดนะคะเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อว่าจะเป็นเพียงระยะสั้นๆเท่านั้นและในขณะนี้เองนะคะตัวเลขเงินเฟ้อก็เป็นระดับที่รับไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือเธอกำลังถูกกดดันอย่างมากฝ่ายบริหารนะคะก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟ้ออยู่นะคะโดยที่เธอก็ชี้ให้เห็นถึงประเด็นที่ว่าในแผนของโจไบเดนเนี่ยเขาจะสามารถลดต้นทุนให้ชาวอเมริกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปตลาดราคายาที่สั่งโดยแพทย์เรื่องของภาษีเด็กแล้วก็ตนอื่นนะคะอีกคนนึงนะคะคือวุฒิสมาชิกบิลคาสซิดี้นะคะเขาตั้งข้อสังเกตถึงการที่รัสเซียนะคะทำเงินจากการขายน้ำมันและก๊าซได้มากกว่าก่อนที่ชาติตะวันตกเนี่ยจะคว่ำบาตรด้วยซ้ำค่ะโดยเขาก็ถามเยเลนนะคะว่าให้ช่วยประเมินหน่อยได้ไหมว่ารัฐบาลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจาในมาตรการดังกล่าวหรือไม่ซึ่งเยเลนเธอก็ตอบว่ามันมีการเจรจากันนะคะโดยเธอคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคือให้น้ำมันรัสเซียเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดโลกเพื่อระงับราคาตลาดโลกค่ะแล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันนะคะที่อาจจะทำให้เกิดภาวะถดถอยทั่วโลกได้แต่จุดประสงค์จริงๆในเป้าหมายของสหรัฐกับชาติพันธมิตรเนี่ยก็ยังคงทำงานร่วมกันก็คือเราต้องหาวิธีเพิ่มเติมในการจำกัดรายได้ที่จะไปถึงรัสเซียค่ะซึ่งในแนวทางเนี่ยมันก็มีเทคนิคหลายวิธีนะคะในการที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วก็แน่นอนนะคะว่ากลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยก็อยู่ในการพิจารณา ส่วนราคาน้ำมันที่สูงขึ้นในขณะนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสหรัฐเรานะคะจะเป็นผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่นะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ได้รับผลกระทบนั้นๆ จากเหตุการณ์สำคัญก็คือสงครามรัสเซียบุกยูเครนนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนไปสู่พลังงานสะอาด การลงทุนในพลังงานหมุนเวียน คือทางที่เราควรจะหันไปใส่ใจและดำเนินการค่ะ โดยเธอก็ยืนยันนะคะว่าเธอคาดว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงถึงแม้ว่าเธอหวังจะให้มันลดลง ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของเจเน็ต เยเลนนะคะ คราวนี้มาต่อเรื่องของแผนนโยบายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่นำไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ย ทางฝ่ายนิติบัญญัติของ จี โอ พี นะคะกำลังวางแผนที่จะออกกฎหมาย เพื่อต่อต้านนโยบายขององค์กรที่จัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งก็จะมีกองทุนที่ชื่อว่า อี เอส จี นะคะ รวมถึงบริษัทจัดการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดอย่าง BlackRock ค่ะ อี เอส จี นะคะก็คือแนวคิดในการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการค่ะ ส่วน BlackRock นะคะเป็นบริษัทบริการจัดการในการลงทุนของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งรวมถึงทำธุรกิจการให้บริการด้านเทคโนโลยี ให้กับลูกค้าที่เป็นทั้งสถาบัน และก็ลูกค้ารายย่อยนะคะ ที่อยู่ใน หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ส่วนใหญ่ลูกค้าของ BlackRock เนี่ยส่วนมากจะให้ความสนใจกับกองทุนรวม หรือว่าการลงทุนสำหรับการเกษียณนะคะ รวมทั้งกองทุนรวมดัชนี อี ที เอฟ หรือว่า Exchange Trade Fund ค่ะ ก็เรียกว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยเป็นโปรไฟล์ที่ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มาแรง โดยที่ทำให้บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะกลัวว่า BlackRock อาจจะมีอำนาจเหนือตลาดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ธนาคารกลางเนี่ยหรือว่าเฟดนะคะ เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆ เขาก็ให้ BlackRock เนี่ยนะคะ ช่วยเป็นที่ปรึกษาในการซื้อหุ้นแล้วก็พันธบัตรผ่านการทำ คิว อี หรือว่าการดำเนินนโยบายการเงินเชิงปริมาณค่ะ โดยหลักๆนะคะ BlackRock เขาก็ผลักดันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่ามีการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งทางฝั่งของ จี โอ พี เนี่ยเขาก็ต่อต้านเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้มีการลงทุนในด้านพลังงานเชื้อเพลิงมากขึ้น โดยเขาก็ตั้งเป้าไว้นะคะว่าจะลงโทษบริษัทที่เลิกใช้พลังงานฟอสซิลค่ะ และขณะนี้เองนะคะ BlackRock ก็กำลังเจอการตรวจสอบทางการเมืองที่มีอิทธิพลที่อยู่เกินขอบเขตในธุรกิจค่ะ โดยรวมนะคะแนวโน้มของการเลือกตั้งกลางเทอมจะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทางฝั่ง จี โอ พี เนี่ยเขาก็คาดว่าจะได้ที่นั่งในสภาไปแน่นอน และถ้าเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้นะคะ ก็หมายความว่ามันก็จะมีผลต่อการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตด้วยค่ะ แต่ถ้าหากพูดถึงณปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ของรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยก็ทำให้พอร์ตการลงทุนในเรื่องของ อี เอส จี นะคะ กว้างขึ้น หรือว่ามีการลงทุนในด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอยู่นะคะ โอเคค่ะ เราก็ต้องรอดูนะคะว่าหลังการเลือกตั้งกลางเทอมนี้จะเป็นอย่างไรอีกทีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบกับข่าวสั้นๆนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ